แจ้งเตือนประชาชนสายกู้ด่วนแอปใหม่เข้ามาแล้วนะและตั้งแต่31พฤษภาคม2568เป็นต้นไปแอปเก่าจะหยุดใช้และตัวใหม่เนี่ยเขาก็พร้อมให้หลดแล้วนะเฟจเจอร์เขาครบใช้งานง่ายเอาใจสายเงินด่วนทุกอาชีพเปิดตัวแอปใหม่จาก แค t จอยหรือ KBG Capital นี่แหละเขามีชื่อแอปใหม่ว่าแค t จ o ยอีซีซึ่งของจริงของใหม่เนี่ยจะต้องมีคำว่า e ีซีต่อท้ายนะของเดิมเนี่ยไม่มีคำว่าอีซีเละอย่าเผลอไปโหลดตัวเก่ามาใช้นะเดี๋ยวจะงงว่าทำไมมันใช้ไม่ได้มาดูโปรพิเศษของเขากันใครโหลดแล้วก็สมัครตอนนี้รับไปเลยต่อดที่หนึ่ง ได้สตาร์บัคคูป,ปอง100บาทเมื่อสมัครบัตรผ่านแอปแล้วก็เลือกโอนเข้าบัญชี15,000บาทขึ้นไปคงค้าง10,000บาทนาน15วันต่อที่2เนี่ยได้กระเป๋าเดินทางคัสจอยขนาด20นิ้วสำหรับคนที่มีไรายได้30,000บาทขึ้นไปนะใช้ครบ30,000บาทแล้วก็คงค้าง15,000บาทนาน30วันโหลดตอนนี้ดีกว่าไม่งั้น อดทั้งกาแฟอดทั้งกระเป๋าเลยนะแอปแคชจอยอีซีเนี่ยไม่ได้มีดีแค่สมัครได้นะแต่มันใช้งานง่ายครบเครื่องยิ่งกว่าเซ็ตหมูกระทะซะอีกนะสามารถสมัครเปิดบัตรอายัดออกบัตรไปสามารถจะเช็ควงเงินดูยอดค้างดูประวัติธุรกรรมสามารถจะชำระเงินด้วย QR หรือว่าบาร์โค้ด และสามารถจะจ่ายเต็มจ่ายขั้นต่ำหรือจ่ายแบบระบุเองก็ได้ใครที่เป็นสายลืมจ่ายไม่ต้องห่วงเลยนะแอปนี้แจง้งครบจ่ายสะดวกไม่ต้องเดินไปเคาน์เตอร์ให้มันเหนื่อยเลยไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะบัตรกดเงินสดแคชจอยอีซี่หรือว่าแคชจอยอีซี่การ์ด่เคาว่าให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เล่น,เล,นเลยนะ เป็นสิท์เชื่อหมุนเวียนที่ใช้เมื่อไหร่ก็ได้วงเงินเนี่ยพร้อมใช้ตลอดไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีผู้คำ้ำจัดไปเลยได้ง่ายๆดอกเบี้ยก็แบบลดต้นลดลด,ดอกนะสูงสุดไม่เกิน25%ต่อปีไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าไม่มีค่ารายปีจ่ายขั้นต่ำก็ได้นะแค่3%หรือเพียง300บาท แล้วแต่ว่าอันไหนเนี่ยมันสูงกว่ากันพนูดง่ายๆก็คือมันมีไว้ก็อุ่นใจนั่นแหละไม่ใช้ก็ไม่ได้เสียดอกเอาไว้นะเผื่อฉุกเฉินก็ยังชิวใครฟังมาถึงตรงนี้เราอยากสมัครมาดูเลยนะว่าคุณเนี่ยจะกู้ได้ไหมคุณสมบัติผู้สมัครก็เพียงอายุ20จนถึง60ปี รายได้1 5ึ0 0หบาทขึ้นไปอายุงาน4เดือนขึ้นไปมีเบอร์ที่ทำงานติดต่อได้และก็รับเงินเดือนผ่านธนาคารส่วนเอกสารที่ใช้ประกอบเนี่ยก็จะมีบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดพร้อมกับสเตทเมนต์สเดือนถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนนะให้ใช้สเตทเมนต์หเดือนด้วยกัน แล้วก็สำเนาสมุดบัญชีหน้าแรกด้วยง่ายๆก็คือว่าใครที่มีงานประจำเนี่ยรายได้เข้าบัญชีโอกาสที่คุณจะผ่านสูงเลยนะเคล็ดลับการสมัครให้มันผ่านง่ายแบบไม่ต้องงอดวงคุณก็เพียงมีรายได้เข้าบัญชีทุกเดือนสม่ําเสมอมีประวัติเครดิตดีนะไม่ค้างจ่ายจากเจ้าอื่นเอกสารก็ต้องครบไม่มัว่วไม่ตกหลน่น ละเบอร์ที่ทำงานเนี่ยต้องโทรติดด้วยนะอย่าลืมนะอย่าแปะเบอร์บริษัทที่มันไม่มีใครรับไม่งั้นแล้วพลาดกันไปเยอะแล้วนะแค่จอยอีซีสมัครไว้ใช้ง่ายปลอดภัยไม่ต้องเดินทางไม่ต้องรอนานคุณก็โหลดแอปแค่จอยอีซีได้แล้วนะวันนี้ลาสมัครได้ทันทีผ่านมือถือ พร้อมกับรับสิทิ์ดีๆของถามเพียบซึ่งแอปเดียวก็เอาคุณอยู่แน่นอนสอบถามเพิ่มเติมก็โทรไปที่1258หรือว่าจะแอดไลน์ไปพูดคุยก็ได้เรื่องเงินไว้ใจแคชจอยอีซีให้ชีวิตคุณง่ายเวอร์